แรกคือ มอเตอร์ไซค์ก็คือมอเตอร์ไซค์ถ้าภาษากลางเรียกว่ามอเตอร์ไซค์แต่ว่า คนเมืองกาญจน์อ่ะเรียกว่ารถเครื่องอันนี้ก็คือถ้าสมมติว่าคนเมืองกาญจน์อ่ะก็จะรู้ มันก็เลยทำอย่างวินมอเตอร์ไซค์ใช่ไหมคือถ้าสมมติว่าอยู่กรุงเทพเราก็จะเรียกแบบวินมอเตอร์ไซค์อะไรเงี้ยแต่ว่าของเมืองกาญจน์เขาเรียกว่าเมเครื่องเพราะว่ารถมอเตอร์ไซค์อ่ะเขาเรียกว่ารถเครื่องใช่ไหมและทีนี้คือถ้าเป็นวินมอเตอร์ไซค์เขาก็เรียกว่าเมเครื่อง คือเราก็แบบเหมือนว่าเพิ่งมารู้ว่าคำว่าเมเครื่องของบ้านเราอ่ะก็คือวินมอเตอร์ไซค์กรุงเทพอ่ะตอนนั้นรู้สึกเรียนที่มหาลัยปีหนึ่งมั้งถึงจะรู้อะไรเงี้ยอันนั้นก็แบบมันก็น่ารักดีเนอะว่าแบบบ้านเราใช้เมเครื่องแต่ว่ากรุงเทพเขาใช้วินมอเตอร์ไซค์ แล้วก็อะไรอีกอ่ะ อะไรนะ นึกก่อน คือถ้าสมมติว่าเพื่อนๆคนเมืองกาญจน์หรือว่าใครที่แบบ มีคำไหนที่แบบ เฮ้ยเหมือนกันอะไรเงี้ยก็คือแบบคอมเมนต์มาบอกกันได้นะ อีกอันนึงก็คือที่นึกได้ ก็คือเวลาปกติแล้วบ้านนอกอ่ะเขามีงานใช่ป่ะไม่ว่าจะเป็น งานบวชงานทำบุญอะไรเงี้ยเขาก็จะไปยืมไอ้นี่ใช่ไหม ยืมของที่วัดอ่ะไปยืมของที่วัดอ่ะแล้วทีนี้คือมันก็จะมีหม้อมีตะบวยอันใหญ่ๆอะไรเงี้ยคือถ้าสมมุติว่าเคยเดี๋ยวไม่แน่ใจนะว่าจะหาภาพเจอหรือเปล่ามันจะเป็นคล้ายๆเหมือนว่ากระบวยตักอ่ะกระบวยตักแกงอะไรเงี้ยที่มันจะเป็นแบบอันใหญ่ๆอ่ะก็คือถ้าสมมติว่ากรุงเทพเขาก็จะเรียกอะไรนะกระบวยหรือว่าอะไรที่ตักใช่ป่ะแต่ที่บ้านอีฉันเนี่ยเรียกว่าอีโมยเดี๋ยวจะขึ้นให้ก็คือเรียกว่าอีโมยอันนี้คือบ้านฉันเองนะเรียกว่าอีโมยแล้วก็อะไรอีกนะที่เคยคุยกับเพื่อนๆในกรุงเทพเนี่ยแหละแล้วแบบรู้สึกว่าเด็ด ก็คือเรียกว่าไอ้นี่อะไรนะ ที่ตักขยะก็คือที่โกยผงอ่ะถ้าภาษากรุงเทพเขาเรียกว่าที่โกยผงหรือว่าอะไรนะที่ตักขยะใช่ป่ะแต่บ้านฉันนะเรียกว่ากุ้งเต้ว กุ้งเต้ว คือจะบอกว่าไอ้คำนี้เวลาไปคุยกับเพื่อนๆนะฉันชนะขาดเพราะว่าไอ้คำว่ากุ้งเต้วเนี่ยคือเป็นคนเมืองกาญจน์เท่านั้นที่แบบเฮ้ยมันจะนึกคำนี้ออกอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบถ้าแบบเพื่อนที่แบบอยู่ในกรุงเทพเนี่ยจะงงมากกับคำว่าไอ้กุ้งเต้วเนี่ยมันคืออะไรเนาะก็ทีนี้อันนี้นึกไม่ออกแล้วถ้าสมมติว่าเพื่อนๆคนไหนที่แบบเป็นคนเมืองกาญจน์หรือว่าแบบใครคิดว่ามีภาษาถิ่นที่แบบเอ้ยเจ๋งๆเนี่ยเอามาบัฟกันได้นะอะไรเงี้ยแล้วก็เดี๋ยวถ้าสมมติว่าใครที่จะชอบคลิปนี้ว่าเอ้ยอยากฟังสำเนียงแบบสำเนียงท้องถิ่นของเมืองกาญจน์หรือแบบอยากให้ทำแบบคลิปแบบนี้ไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยก็อย่าลืมมาบอกกันนะคะบ๊ายบาย